ครับ น้องอะไรนะ
น้องน้องดับหนู
น้องเจคอบ
น้องจะจอย
ชื่ออะไรนะ
ดู
ชื่อ
ดู
เจคอบ
เจ๊จบ
เจคอบ เจคอบกินอะไร
กินไก่
กินไก่โอ้อายุเท่าไหร่แล้ว
อะไร อายุเท่าไหร่
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
สี่ขวบยกมือขึ้นสี่นิ้ว
ทำทำไมฟัน
สี่นิ้วสี่นิ้วอย่างนี้อ่าสี่
อันนี้คุณยายหรือหรือคุณแม่
คุณดา
คุณย่า
คุณยายหรือคุณย่า
คุณย่า
แล้วไปบ้านช่วยอะไรย่ามั่ง
ตอนนี้ส่วนใหญ่นี่ส่วนใหญ่
เจคอบ เจคอบช่วยไปไปไปบ้านทำอะไรมั่งพอไปถึงบ้านปุ๊บทำอะไร
ทำอะไร กินนม
กินนม
แล้วนอนดึกไหมนอนดึกไหมดูทีวีไหม
ดูทุกวัน
ดูทุกวันเลยติดหนังแล้วสิติดทีวีเหรอ
หนูหนูไม่หลับเลย
ไม่ได้หลับเลย
เออไม่ฉับ
อ่ะเต้นเต้นให้ดูหน่อยสิอ่ะเร็วเร็ว
อันหนึ่งสอง
อ่ะอ่ะเปิดเพลงเปิดเพลงเลยเปิดเพลงเลยเปิดเต้นเร็ว อ่ะเร็ว เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วฝาแฝดโอ้ยเต้นเก่งมากเลย <laughs> รถห้างเลยที่เนี่ย อ่ะเร็วฝาแฝดเร็ว เอาเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรดี
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเร็ว
อ่ะ
เร็ว
เอาละอ่ะ
ป๊าป๊าก็หัวเราะ ทำดีๆ ทำสวยๆทำสวยๆ
เต้นสวยๆหน่อยวันนั้นเต้นสวยมากเลยอยู่หอประชุมอ่ะ
เอาเต้นเอาเต้นเร็วเร็วเร็ว
พี่สิมวนนะยูบัน
วันวันแค่หนัง
อ่าโอเคเดี๋ยววันอื่นเต้นให้คุณครูดูหน่อยนะวันอื่นเต้นเดี๋ยววันอื่นมาสัมภาษณ์ใหม่นะ ว่าทำอะไรมั่งที่บ้านอ่านหนังสือได้กี่ตัวแล้วกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะโอเคนะบ๊ายบายเจ๊ขอบ๊ายบายบ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับ